กดยัง
อย่านะพี่
อ้าว
เปลด้วยพี่หาปืน อ่ะกดละอืม เอ้ย
แป๊บนึงนะเจมส์ทำไมเสียงแกดังยังวะ
เอ้ยผมดังแล้วพี่
อืม เอาเสียงแกแป๊บนึง <coughs> อ่ะไป
ไม่มีอะไรให้ค้นเลย เอเคทอง
ต้องไปทางไหนวะนี่เหรอ
ใช่พี่
hunter แน่ๆเลย ไม่ลืมซื้อกระสุนปืนโอ้โหกระสุนปืนไม่มี
เฮ้ยด้านหลัง
ลืมซื้อกระสุนปืน หายต้องรีบเก็บก่อนเลย
อย่าละ
ตรงนี้มีไหมวะเช็คตรงนี้ก่อน
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีนะพี่
หายกระสุนมีแค่นี้เองลืม
อ่ะ
ไปไปเลย
ผมเยอะอยู่พี่ผมเยอะอยู่
มาละ เตะ อืม แทงซ้ำ เรียบร้อยกระสุนแม็กนัมมาเพิ่มไหมไม่
เฮ้ย พี่ผมก็ไม่
เอ๊ะไม่ตัวทางแก
พี่ผมดู อุ้ยเกือบ
ไปเอาวิ่งไป อืม
<laughs>
เรียบร้อย
ไม่อีกตัวพี่
เฮ้ยขอเก็บก่อนอุ้ยเกือบ
อุ้ยตัวนี้มัน
แทง เรียบร้อยได้กระสุนมา มีมีกองกระสุนเก็บกล่องกระสุนกัน
เล่นเล่นในโหมดนี้มันมีมันมีโอกาสโดนวันทีไหมเนี่ย
มีมีมั้งน่าคิดว่าน่าจะมีนะเพราะ hunter มันมีท่า one hit kill แต่มันง้างนานละเราเห็นอยู่
เออ
เราต้องไปทางนี้ปะวะ
ไม่น่าใช่นะพี่แต่
ไม่มีเทพอะไรวะไม่มีนี่หว่า แสดงว่าบันไดนู้น
ไม่มี อืมมียาด้านนู้นแต่ก็เต็มละ
พี่เต็มบอกจำไม่ได้ตัวไหนข้างล่างเหรอ
ใช่พี่เหมือนหลังเคาน์เตอร์มันมันเต็มสี่นะ
อ้าว พี่มีสาม
เอ้ย ได้ไง
อ๋อเขาจะได้พี่ใช้ไปมั้ง
เนี่ยพี่ตรงนี้เลย
อ๋อเห็นแล้วไป
โอ้ย เอางะผมถือลูกซองละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ แทงเลยอืมอืมเฮ้ยตัวหนาตัวหนา ล้มก็แทงล้มก็แทง แจกกระสุน
อืม
เปิดลิฟต์ปึ้ง <coughs> ไป
ผมไกเมกเงอ
เช็ค ไม่มี
คนเดียวกลัวมันเกิดด้านหลัง
อืมต้องฟังเสียงดีๆมา นั่นแน่ อืมอืม เรียบร้อยเดี๋ยวปืนกลเพิ่ม
กระสุนเนี่ยส sniper หนึ่งนัด
ข้ามตอนนี้ข้ามได้เอายา
เอ้ย
มีกล่องไม่มีพาร์ทปืนสีทอง
เอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ยมาแล้ว
ฮะนี่เหรอเฮ้ยตกใจ ตกใจว่าจู่ๆเพิ่งมาอืมแต่ว่ามันเป็นตัวซ่อน
มาอีกมาอีกพี่
นี่อยู่ แทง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  มาไหมมาไหม
กลับละกลับละ
งั้นเดี๋ยวเราจะได้ไม่ได้แต้มข้ามหมด ฮึบ มาทางไหนก่อนวะ ตรงนี้มีห้องเล็กๆอยู่
ไปเข้าไปได้เลยพี่
มี part ปืน ไม่ใช่กระสุนปืนกล ระเบิด
สุดเลยเฟิร์นเฮ้ยระเบิด
ปืนกลน่าจะเต็มแล้วงั้นเอาปืนกลมาใช้ก่อน พร้อม ไม่รู้กระสุนปืนกลเต็มกี่นัดเฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่เจ๊ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เต็ม เฮ้ยหลังพี่
หลังด้วยเจ๊ยิงหลังก่อนยิงหลังก่อนยิงหน้าอยู่ ตั้งหลักตั้งหลักดีเจ๊ถอยมาเจ๊ถอยมาตอนนั้นมันเป็นมุมตอนนั้นเป็นมุมอับถอยมาเลยถอยมาก่อนเลย
เฮ้ย
ให้มันโดนไปก่อนมา
จนมุมไปก่อน
เฮ้ย
เอ้ย
เอาเลยเตะ
มันจะมาเพิ่มนะ
มาดิ ยังไม่เห็น
เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียง
ไม่เห็น ไอ้ชัวร์ฆ่าหมดแล้วนะมา กระสุนปืนกลแสดงว่ากระสุนปืนกลเต็มจริงด้วยใช้กระสุนปืนกลก่อน
ดูซอง ไปกล่องมีกระสุน
กระสุน แมกนัม
เอ้ย ลูกซองเหรียญ
ปืนกล
เหรียญ
เกมหมด ไหนก่อนวะ ทางเดียว โดด ยังไม่มา มาแล้วโอ้เต็มเลย เตะแม่งสองตัวเลย อืม
เอ้ยโอ้ยโดนเอือ
ไม่ต้องวะ
โดนเฉยเลยติดแอนิเมชัน การเตะแล้วไปโดนเฉย
อืม ที่ข้างล่างก่อน ไม่มี
อยู่ด้านบนเลย มีตัวหนึ่ง
มา ได้ยินเสียงวิ่ง
ผมแน่ลูกซองเปิด
โอ้จะมาแอบข้างล่างด้วยหรือเปล่าวะ
ไม่หนานะ
ยังไม่ถึงเลยเนี่ย
อ๋อมันเดิน
เอ๊ะ ประตูนี้มันเข้าไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้เลยพี่
ไม่ได้เลยสักชั้นใช่ไหมกลัวพลาดไงไม่ใช่อะไร
ใช่ใช่
ซ้ายหรือขวาข้างหลัง
กล่องกระสุน
ปืนพก
sniper ไม่ค่อยได้ใช้เลยทางแคบจัด
เออมันมาเจมันมาเอาไปก่อนเอาไปก่อน มา ตัวอื่นมาด้วยนะระวัง
เฮ้ย
ช่องไหนวะช่องนี้ เอ๊ะ ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เช็ค
มีกระสุนพี่ ด้านกล่องล็อกเกอร์ตั้งหลังเลย
อืมตอนนี้ก็มีล็อกเกอร์เดี๋ยวไปเช็คก่อน
เอ้ย
มีกระสุน
มีเหรียญ มีเหรียญให้ให้ยิง
แมกนัม ส่วนปืนโป๊ก
เอ้ยทำไมพี่เอ็มได้แม็กนัมรัวๆผมไม่ได้ เดี๋ยวผมไม่มีปืนเลย
ไม่แกต้องมันจะได้ปืนที่เราถือมาไม่ใช่เหรอแกได้ถือแมกนัมมาหรือเปล่า
ไม่นะ
คือมันก็ไม่ได้มันจะได้ drop ปืนเฉพาะที่ปืนที่เราถือมา
ไม่ จบละ
ไม่ได้ไป มีเสียงวิ่งหรือเปล่าวะ
หลังๆ
ว่าแล้วแม่งแม่งหลอก reload เฮ้ยตัวเล็กโอ้ เอ้ย เตะแม่งเลย reload หมดไหม
หมด
แน่ใจนะว่าหมดแล้วนะโอเค โอเคตรงเนี้ยชุลมุน เตรียมตัวได้เลย
อุ้ย
มายัง
เหมือนวิ่งมา
มาแล้ว
จากด้านบน
เยี่ยมหลัง
เฮ้ย
อยู่ เฮ้ย
โอ้ตัวใหญ่
หลบหลบได้ถ้าหลบง่ายหน่อยถ้ามันง้างเอาเห็นชัด
เฮ้ย
ร้อย เฮ้ยหลังพี่ชิบหายแล้วหลบกันละ กระโดดฮึบ
เฮ้ยกระสุนหมดยิบหายแล้ว โอ้เกือบแล้ว
มาอีกแล้ว หลัง ตัวใหญ่ด้วยเจมส์
ตัวก่อนด้วย
แมกนัม ตาย เอ้ย อืม
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
นี่นี่
เฮ้ย โอ้ตัวม่วงตัวม่วง หลบ ตัวม่วงมาเจมส์ระวัง แมกนัมเลย
เป็นเป็นบอสเลยเนี่ยเป็นบอสของดันเนี่ยเอ้ยเอ้ย
ตายตายตายตัวม่วงใช่ไหม
เกือบแล้วพี่
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
เฮ้ยตัวนึงเจมส์
ฮะ
ไงตามพี่อยู่นี่
สองตัวเลยพี่
ตาย
วิ่งมีพี่
มาอีกใช่ไหมมาใช่ไหม ยังไม่ได้กุญแจใช่ไหมยังมาอีก
มาได้แล้วนะพี่
ได้เหรอแต่ต้องค่ายหมดเจมส์ ค่ายหมดค่ายหมด โหลด
เฮ้ยหลังพี่หลังพี่
โดดลบเฮ้ยอย่าโดดข้างหน้ามันเลย
เฮ้ย
เวิร์ไปแล้ว เตะ
คนละตัวเลย
ยังวะ
โอ้ยไอหลังอะ
อ้าวเฮียโอ้ยอ๋อตัว
อะไรอะไรบินวะปลาปลากระเป๋า
ตัวรับตัวรับตัวรับ อืม ในกล่องอาวุธ น่าจะหมดแล้วมั้ง
ใช่แล้วพี่
ไป
ผมอยู่ๆก็หลบได้เฉย <laughs> เกือบโดนดาเมจละ
อืม
ใกล้จบด่านแล้วนี่
อืมน่าจะใกล้จบแล้ว
ไปสนามเครื่องบิน
จะมีมาอีกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
เหลือปืนพก เต็ม
ผมถือลูกซองไว้เลย
ปืนพกอีกแล้ว
ไม่น่าจะมีละ
ไป ต้องมีอ่ะต้องมีมาอีก
เฮ้ย
เพราะเหรียญยังไม่โผล่นั่นไง
เฮ้ย
โอ้ตัวหนา
น่ะน่ะก็เจอ
โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง
ใช่ใช่หมดแล้วพี่
ไป
At least I'm still alive. That was great!
<laughs> โอเวลไม่อัพ สไนเปอร์
โอ้ได้ปืนใหญ่ปืนยาว
โอ้จบไปกระสิน
ชิ้นส่วนสีทองเพิ่ม damage ชิ้นส่วนเพิ่มความก้าวร้าวคืออะไรวะ ให้มันสับสน